สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสุภาพชายบุตรจันทร์นะครับเจ้าของไร่องุ่นคุณหวานนะครับตอนนี้มาอยู่ที่สวนเพาะพันธุ์องุ่นนะครับของสุภาพชายเองนะฮะท่านผู้ชมฮะ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมขออนุญาตถอดแมสก่อนเพราะว่าอยู่ในสวนนะครับคนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ อากาศโปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวกปลอดภัยขออนุญาตถอดแมสออกเพราะว่าจะได้พูดชัดเจน เพราะว่าวันนี้ผมมีข่าวดี นะครับที่จะเอามาบอกกับบรรดาท่านที่นะครับอยากจะปลูกองุ่น นะฮะ ผมอยากจะบอกท่านว่านะครับข่าววันนี้นี่ข่าวดีมากเลย ผมเนี่ยปลูกองุ่นแล้วก็ติดตามไว้มากมายหลายพันมากนะครับเป็นพันธุ์ใหม่ๆจากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะรู้ว่าพันธุ์ไหน ปลูกง่ายและก็ออกลูกไว วันนี้เนี่ยผมจะนำเสนอนะครับหนึ่งสายพันธุ์ นะครับเป็นสายพันธุ์เนี่ยมาจากต่างประเทศ นะครับการันตีว่าปลูกง่ายออกลูกไว คือพูดอย่างเดียวไม่เห็นภาพไม่ได้นะครับเอามาให้เห็นกันจะๆเลยนะครับองุ่นพันธุ์นี้ชื่อว่าพันธุ์ Veles Veles นะครับ V E L E S นะครับ Veles เนี่ยเป็นองุ่น สายพันธุ์มาจากเอเชียกลาง ก็คืออยู่ที่คาซัคสถานท่านผู้ชมฮะนี่นะครับ ถ้าดูเป็นแบบต้นจะเป็นแบบนี้ อันนี้เอากิ่งป่านะครับมาเป็นตัวแม่ แล้วก็เอาตาของ Veles มาติดแบบนี้ สามารถเอาไปปลูกได้เลย นะครับการันตีว่า หลังการ pruning หรือหลังการตัดแต่ง ใช้เวลาเร็วมากเลย ปกติ Black Opal หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ปกติ Rouge Perlette เนี่ยหนึ่งร้อยสิบ วัน ปกติ Scarlotta เนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบ วัน แต่ Veles เนี่ยร้อยกับอีกห้าวันเท่านั้นนี่คือต้น เห็นต้นนะครับยังไม่หนำใจต้องมาดูลูกท่านผู้ชมฮะนี่มาดูลูกของ Veles ฮะนี่ลูกของ Veles นี่นะครับ Veles มาทางนี้เลยไปนู้นเลยไปนู้นเลย <laughs> นี่คือช่อองุ่นของ Veles ประทานโทษนะ นี่ขนาดติดตาเฉยๆเลี้ยงยอดเลี้ยงต้นแต่ว่าลูกออกมา Veles เนี่ยเป็นองุ่น ไม่มีเมล็ดสีจะออกชมพูแดงๆแบบนี้ ท่านผู้ชมฮะ ลักษณะเด่นของ Veles ก็คือว่าหนึ่งรสชาติหวานเป็นเยี่ยม สองมีกลิ่นหอม คล้ายๆกับองุ่นที่เรียกว่า Rouge Perlette แต่นี่หอมกว่าและก็อร่อยกว่า ตอนนี้นะครับเนี่ยอายุก็ประมาณสัก เก้าสิบกว่าวันนะครับเก้าสิบกว่าวันกำลังจะตัดแล้วนะครับออกง่ายมากอย่างเช่นช่อนี้เยอะนะครับนี่ขนาดนะขนาดที่เลี้ยงตาเฉยๆ เลี้ยงตาเฉยๆนะครับเนี่ยยังไม่ให้ออกแต่ไหนๆก็ออกมาแล้วนี่ครับนี่ทั้งนั้นเลย นี่นะครับนี่ทั้งนั้นเลยครับเนี่ยทั้งนั้นเลยนี่ Veles ทั้งนั้นเลย ท่านผู้ชมฮะนี่นะครับออกง่ายมากเลย Veles เนี่ยเยอะเลยนะครับเยอะเลยนะครับอย่างที่บอกว่าใครที่นะครับยังไม่มีความมั่นใจนะครับว่าปลูกองุ่นนะครับจะมีลูกหรือเปล่า ต้องฟังทางนี้ต้องฟังผมนะครับเอา Veles เนี่ยไปปลูกเลย Veles ไปปลูกรับรองได้ร้อยห้าวันเท่านั้นออกมาช่อแบบนี้งดงามนะครับช่อแบบนี้งดงามมากเลยนี่ช่อใหญ่นะครับนี่ช่อใหญ่สองช่อเลยนี่นะครับช่อใหญ่มากเลย ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนของไร่องุ่นคุณหวานเป็นแฟนของสุภาพชายนะครับนะฮะไม่ต้องลังเลใจนะครับถ้าหากอยากจะปลูกพันธุ์นี้ Veles V E L E S จากคาซัคสถานนะครับเนี่ยนะฮะสามารถติดต่อมาที่ inbox นะครับในเพจของไร่องุ่นคุณหวานได้เลยนะครับมีต้นพันธุ์นะฮะมีต้นพันธุ์แบบนี้นะครับลักษณะนี้ให้ท่านเอาไปปลูกได้เลยนะครับเอาไปปลูกได้เลยบอกแล้วว่าวันนี้มีข่าวดีนะครับท่านอย่าลังเลใจนะถ้าหากว่าท่านช้าท่านลังเลใจนี่หมดนะครับนี่ออกมาหมดนะครับวันนี้ก็เลยเอาข่าวดีมาฝากท่านนะครับนะฮะด้วยความปรารถนาดีอีกทีนึงนะครับถ้าหากว่าท่านอยากจะปลูกให้ inbox เข้าไปในแฟนเพจของไร่องุ่นคุณหวานนะครับ inbox เข้าไปเลยแล้วก็จะมีแอดมินเนี่ยตอบนะครับด่วนนะครับด่วนมากเลยในบรรยากาศแบบนี้อากาศแบบนี้ควรปลูกได้เลยแน่นอนครับ Veles เนี่ยนะครับปลูกง่ายแล้วก็ออกลูกไวท่านผู้ชมครับเอาละครับวันนี้เอาข่าวดีมาฝากแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรอบต่อไปวันนี้สวัสดีครับ